อัลลอฮ์บริหารจัดการธรรมชาติ แต่อัลลอฮ์บริหารโดยลักษณะอย่างที่ผมบอกว่าบริหารอย่างเป็นเหตุเป็นผล ให้มันมีเหตุมีผลของมัน พระองค์อัลลอฮ์วางกฎไว้ว่า ถ้าคุณทำอย่างนี้ พระองค์อัลลอฮ์จะสร้างผลลัพธ์หนึ่งให้ แต่ถ้าคุณทำอีกอย่างหนึ่งพระองค์อัลลอฮ์ก็จะสร้างอีกผลลัพธ์หนึ่งให้ นี่คือกฎของอัลลอฮ์เช่นถ้าคุณกินข้าวอัลลอฮ์ก็จะสร้างภาวะการอิ่มให้กับคุณแต่ถ้าคุณไม่กินข้าวอัลลอฮ์ก็จะสร้างภาวะความหิวโหยให้กับคุณ มันก็แค่นั้นนะนี่คือกฎที่อัลลอฮ์กำหนดขึ้นมา อยากมีเงินใช่ไหมออกก็ไปทำงาน นี่กฎของอัลลอฮ์ไม่ใช่ว่าอยากมีเงินนั่งขออย่างเดียวไม่ใช่กฎของอัลลอฮ์คือถ้าเรากระทำสิ่งหนึ่งอัลลอฮ์จะสร้างอีกสิ่งหนึ่งให้นี่มันคือกฎของอัลลอฮ์อัลลอฮ์วางกฎแบบนี้อยากหายป่วยเร็วใช่ไหมไปหายามากินไปปรึกษาหมอ อยากมีอายุยืนไหมก็กินอาหารที่มีประโยชน์หรือว่าไปออกกำลังกายให้สุขภาพแข็งแรง ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าอัลลอฮ์วางกฎแบบนี้ ผู้ที่เข้าใจเตาฮีดก็ต้องเล่นตามกฎที่พระองค์กำหนดมาดังนั้นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เนี่ยต้องรู้จักแสวงหาสุดความสามารถไม่ใช่นั่งขอนะแสวงหาสุดความสามารถและขอดูอาด้วยดูอาเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับผู้ศรัทธามันเหมือนกับพูดว่าเฮ้ยโดรนมันบินได้เองนะที่บินอยู่นะโดรนบินได้เอง มันจะบินได้เองได้ยังไง ก็มีคนควบคุมอยู่ชัดๆใช่ไหมก็เหมือนกันปรากฏการณ์ทางธรรมชาติสรรพสิ่งในธรรมชาติเนี่ยอัลลอฮ์ควบคุมอยู่ชัดๆซึ่งพระองค์อัลลอฮ์เนี่ยได้ยืนยันไว้เยอะแยะมากมายในคัมภีร์อัลกุรอานว่าพระองค์เนี่ยคือผู้ที่ทำให้เกิดสิ่งต่างๆ เอง ไม่ใช่ธรรมชาติ ไม่ใช่วัตถุทำเอง ไม่ใช่พระองค์ปฏิเสธสิ่งเหล่านี้พระองค์อ้างสิทธิ์ว่าพระองค์เป็นผู้ทำเองพระองค์อัลลอฮ์กล่าวว่าแท้จริงในการสร้างบรรดาชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินสับเปลี่ยนกลางคืนและกลางวัน และเรือที่แล่นอยู่ในทะเลพร้อมด้วยสิ่งอำนวยประโยชน์ต่างๆแก่มนุษย์เนี่ยและน้ำที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้หลั่งลงมาจากฟากฟ้า แล้วทรงให้แผ่นดินมีชีวิตชีวาขึ้นด้วยน้ำนั้นหลังจากที่มันได้ตายไปแล้ว และได้ทรงให้สัตว์ทั้งหลายแพร่สะพัดไปในแผ่นดิน ไม่ใช่มันแพร่สะพัดเองนะแต่อัลลอฮ์ให้มันแพร่สะพัดไปในแผ่นดิน และในการให้ลมเปลี่ยนทิศทาง และควบคุมเมฆในระหว่างฟากฟ้าและแผ่นดิน ให้เป็นประโยชน์แก่มนุษย์แก่สรรพสิ่งเนี่ยอัลลอฮ์เป็นผู้ทำนะแน่นอนล้วนเป็นสัญญาณนานาประการแก่กลุ่มชนที่ใช้ปัญญาอัลลอฮ์อ้างว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ทำทุกสิ่งเหมือนผม ดีดนิ้วอย่างเงี้ยดูผิวเผินเหมือนกับว่าผมจัดการบริหารเองนะแต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นการพึ่งพาอำนาจพึ่งพาการบริหารจัดการของอัลลอฮ์ทั้งสิ้น ผมเลือกที่จะดีดนิ้วก็จริง แต่ที่เหลือนั้นอัลลอฮ์บริหารจัดการหมดเลย ผมไม่ได้สร้างร่างกายของผมไม่ได้สร้างตัวตนของผม ผมไม่ได้สร้างให้กล้ามเนื้อของผมเชื่อฟังการตัดสินใจของผม ผมไม่ได้สร้างพื้นที่ในจักรวาลนี้ ให้ผมมีพื้นที่แหวกว่ายขยับร่างกายได้ไม่ใช่ ผมไม่ได้สร้างการเสียดสีกันแล้วก็การกระแทกกันของมือไม่ได้สร้างอย่างแท้จริง เข้าใจไม่ได้สร้างอย่างแท้จริง ไม่ได้สร้างเมื่อมันกระทบกันแล้วก็มีเสียงเนี่ยไม่ได้สร้างคลื่นเสียง ไม่ได้สร้างอะไรเลย แทบไม่ได้ทำอะไรเลย มันอยู่ภายใต้การบริหารจัดการของอัลลอฮ์เมื่อผมตัดสินใจแล้วว่าจะดีดนิ้วอัลลอฮ์สร้างอัลลอฮ์สร้างให้เกิดขึ้นนะครับ